แค่ว่าจะมาปราบ บี ที เนี่ยไม่ได้แบบคิดว่าจะได้สู้มันเลย จบยัง เอ้ยเอ้ย อย่าเพิ่งล่วง แซม
Sam. What?
แซมอะไร
Are you Sam?
นายคือแซมกันเหรอ
What?
ก็รู้จักกันเนี่ยอะไรนะ เฮ้ย โอ้โห อย่าบอกนะว่า จริงๆแซม หรือเราเนี่ยก็คือ บี บี ศูนย์ เฮ้ย ช่วยมาก่อนมาคุยกันก่อน จะได้รู้ เกิดอะไรขึ้น
I'm so sorry.
ฉันขอโทษมาก
I tried to protect
ฉันแค่พยายามปกป้องมัน ขอโทษ
From Lucy.
จากลูซี่
For you.
เพื่อนของนาย ลูซี่
What is this?
นี่มันคืออะไรอ่ะ
Keep Lou safe.
ขอแค่รู้ปลอดภัย พอแล้วนะไม่สู้แล้วนะ ควรจะเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำ โอ้วัดวัดแบบหลายอย่างมากอะไรวะ เป็นฉากที่ part ที่ยาวนานมาก ใกล้จบแล้วล่ะ
Welcome. Have a seat.
นั่งสิ
Over here, please.
อ๋อไม่ใช่ตรงนั้นน่ะ ติดสูบบุหรี่แล้วเราอะ
No smoking, please.
กรุณาอย่าสูบบุหรี่นะคะ
So you are Neil Varner.
คุณคือเนลวาน่าใช่ไหม ลูซี่อลิซาจัง
What do you do?
คุณทำอะไร เนล
For living?
ลูก้า มาริเนลลี่
I'm a porter.
ผมเป็น porter น่ะ คนส่งของ
So thank you. We're good for today.
ขอบคุณมากเลยนะ
Okay.
ที่คุณทำ
Thanks.
ขอบคุณมากครับ
Neil.
เนล พวกนี้เคยอยู่เบเจสกัน
What?
อะไรเหรอ
So you made it then.
สิ่งที่คุณทำนะ
Sorry.
You really don't remember me.
อะไรนะครับ คุณจำฉันไม่ได้จริงๆงั้นเหรอ อ่า ลูซี่ก็คือผู้หญิงคนที่มันวิ่งหนีนั่นเอง
The girl.
ผู้หญิงคนนั้นก็เหรอเด็กผู้หญิงคนนั้นเหรอเออ
You're alive.
คุณยังมีชีวิตอยู่อือหือ ก็สมควรให้เขาโกรธหรอกมึงทิ้งเขาอะ
Stop! Stop!
หยุดหยุด
Stop!
หยุดเถอะ หยุดเถอะนะ
They're off. Just you and me.
แค่นายกับฉันแล้วล่ะจบแล้ว
You are an unrepentant criminal.
ไรมออะไร วะ
Guilty of illegally entering our country on multiple occasions.
The only thing that I'm guilty of is doing your dirty work.
คิวตี้
And by way of compensation, we have overlooked your crimes.
Thank you.
If you refuse, there will be severe repercussions.
Bring it on, because I'm not doing this shit anymore.
But what makes you think you have a choice?
เหมือนเนลจะไม่ทำอะไรแล้วแต่ว่าไอ้นี่ก็
Neil?
ไม่มีทางเลือกแล้วจะต้องทำ
You understand me?
แกไม่เข้าใจฉันกันเหรอ เริ่มทะเลาะกันนะเดี๋ยวก็มีสั่งเก็บกันไอ้เนว
Neil. Neil!
เนวเว้ย
You're going to do this job, Neil.
นี่มันงานของนายเว้ย
What's wrong?
มีอะไรกันเหรอ
I need to get out.
ผมอยากจะออกไปแล้ว
This porter work is killing me.
งานส่งของมันฆ่าผมชัดๆเลย โคตรแย่
What I've done is so wrong.
มันโคตรผิดเลย
You can talk to me, Neil.
คุณพูดกับฉันได้นะนิว ส่งอะไรวะถึง ผิดขนาดนั้นอ่ะ
What kind of cargo have they got you carrying?
No.
This is a safe space.
ที่นี่มันปลอดภัยนะ
You're not recorded.
คุณไม่ได้ถูกบันทึกเสียงอะไร
What kind of cargo?
คาโก้มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ
Cargo, I bring dead
อืม
pregnant women.
ขนส่งสมอง ตายของผู้หญิง
No, not possible allow that.
ค้าอวัยวะเห
But that's why I have to smuggle them in.
รอ
They make me bring them over from Mexico. Raw material for human sacrifice.
เอามาจากเม็กซิโก โอ้โห วัตถุดิบจากมนุษย์
Okay. Neil, take a deep breath.
ค้ามนุษย์จริงด้วยว่ะ หายใจเข้าลึกๆนะ
Neil,
เนว
listen, breathe.
ฟังฉันแล้วก็หายใจเข้าลึก
Try to count.
ๆ แล้วก็ค่อยๆนับ
This anymore.
ผมทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
Breathe.
หายใจ ค่อยๆ
With me, one.
แล้วก็นับไปพร้อมฉันหนึ่ง อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
Ooh,
พอสองคนนี้รู้เรื่องก็ เลย
you're wearing my scarf.
อ๋อ คุณสวมผ้าพันคอของผมนี่
What?
อะไรอ่ะ
There's this car.
รถคันนั้นอ่ะ
I think someone's watching me.
ฉันคิดว่าเขากำลังมองฉันอยู่นะ โดนจับตามองแล้ว
Do you mind this car?
หมายถึงรถคันนี้กันเหรอใช่
Yeah, this car.
รถคันนั้นแหละ
I'm pretty sure it's a security vehicle.
รถความ ปลอดภัยของ
Uh, check it. No, look.
ที่ส่งของเหรอ
Look here.
Stop it.
ดูฉันสิ หยุดเธอเฮ้ย
Be sure to delete all those.
Yeah.
คุณแน่ใจนะคุณจะลบทุกอย่าง อือฮะ
Well.
อะไรเหรอ ก็คือจะไม่ให้ ก็คือเหมือนคบกันไม่ให้รู้เลย โอ้โหเป็น part ที่ตึงมาก
So it seems he's the father.
It seems that เหมือนกันเลย
The baby zodiac sign will be Cancer.
พ่อ Baby Zodiac อะไรนะ
Assuming the due date is correct.
เด็กจากราศี
How sure are you?
คุณแน่ใจได้ไง เด็กจักรราศีโซเดียกคือจักรราศีปะ
This
หมายถึงบีบีทั้งหมดปะ
thing between us,
บางอย่างระหว่างเรา อ๋อ
it was a mistake.
มันเป็นความผิดพลาด
No.
ไม่
No, it was not a mistake.
มันไม่ใช่ความผิดพลาดเลย
It was not a mistake.
มันไม่ใช่ความผิดพลาด
We just got Look at me.
ก็คือพลาดมีลูกกันแล้ว
We got caught up in our emotions.
มองหน้า ฉัน
We weren't thinking straight, that's all.
It was not a mistake.
แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดไง รักกันไม่ใช่หรือไง
I don't care if it's his baby you're carrying.
ผมไม่ได้สนใจ หรอก
You see, I love you.
แต่ผมรักคุณ
I love him, Neil.
ฉันก็เลิฟคุณเหมือนกัน เนว
Which means this has to end.
หมาย ถึงว่า นี่มันจะต้องจบหรอ
I'm sorry.
ขอโทษนะ จะเอาเด็กออกเหรอ แม่งโมโหเลย ก็คือท้องแหละ ดูแล้วแบบกลายเป็นองค์กรที่โคตรแย่เลยอะ บี เจ เอส อะ โอ้ เห็นทุกอย่างเลย รู้เรื่องแล้ว
Well, it would seem that Neil has vanished. Whether he managed to achieve some form of nirvana, I couldn't say, but I doubt we'll be seeing him again.
จัดการทุก อย่างจากเนวาน่า
Which just leaves the matter of that curious gift he gave you.
ของขวัญจากเขามีให้นาย
Hopefully Fragile can tell us more.
หวังว่าฟาใจ จะบอกเราเพิ่มอีกนะ โอ้โห วาร์ปมาได้สักทีนะ พังอยู่พักใหญ่เลยวิ่งข้ามภูเขาหิมะยับเลย ยังเหนื่อย โอ้โหโดน damage อย่างเยอะ เลยมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์เองอะ เย่
Oh, it seems all the possessions you had earlier are in that open space over there.
ชาร์จแบตก่อนเลย ซุ่มอยู่ตรงนี้นี่เอง
This one's for you.
<laughs> เจ้าลูกพี่วองนะ เคาน์เตอร์มาแล้ว สภาพเย็นมากกู อ๋อเลือดเกลือ ไปทั้งตัว อาบน้ำเลยไม่ได้นอนเลย
So you know, Sam, I had that I... Sheila...
ไม่ได้นอนเลยขอนอนก่อน
Hey, Sam.
สบายใจไหม เฮ้ยแซม
Can I come in?
เข้ามาได้ไหม
I need to talk to you about your child.
ฉันมี
I don't want to hear it.
เรื่องจะคุยกับนาย เรื่องเด็ก
Yes, you do, Sam. This is a memory drive.
นี่คือ Memory Drive
On it was a record of Lucy unveiling some dark secrets of what the Bridges researchers had planned.
เป็นบันทึก จากลูซี่ ตอนที่วิจัย Bridges
Details of women brought over from Mexico for the B B experiments.
บี บี Experiment
The ones that Neil Vanna trafficked for Bridges.
เกี่ยวกับ บี บี
It was through his therapy that Lucy found out about it all, when he confessed to everything he'd done. Sam, I know you were more than just her patient. You were her partner.
I didn't stop her from cheating on me.
Wait.
เดี๋ยวก่อนซิ
That's not the whole story. We also know who the baby's real father was. It was you, Sam.
นั่นคือคุณแซม
The record leaves no room for doubt.
โอ
The child that Lucy was carrying wasn't Neil's.
้ ก็คือ
It was yours.
<laughs> ลูกของลูซี่กับเนลก็คือแซม
Lucy left you a heartfelt apology, along with an explanation. Your child was extraordinary, the offspring of the repatriate who was the world's first B B.
โอ้โหแซมคือบีบีตัวแรกจริง ด้วย
Lucy knew that if the Bridges researchers found out, they would use the baby as a test subject.
บีบีศูนย์ศูนย์นะ
So she lied. She pretended the child was Vanna's to mislead them.
แต่แค่ว่าโกหกเธอก็ ปกป้องลูกของ
But she always intended for you to discover the truth one day.
ตัวเองนะวะ น่า
That's why she gave this necklace to him.
แต่คิดว่าจะบอกความจริงวันหนึ่งก็เลยบันทึกอันนี้ไว้นะ รับบ่ได้
Incoming distress call from the network node. There's an army of ghost mechs right on their doorstep. We need to secure the node.
นี่ กองทัพไอ้ฮิกมาอีกแล้ว
And it could cripple the entire network.
ศึกตัดสินแล้ว มั้งเนี่ย
I'm headed to the bridge, Sam. You'd better get ready.
ไปเตรียมตัวให้พร้อมไปเจอกันที่บิด
All right.
เอาแล้วละเออโอเค